สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ก็มาพบกับแม่หมอล้านดวง 1959 อีกเช่นเคยนะคะ วันนี้เรามาในคลิป random อีกเช่นเคย คลิป random อาจจะตรงหรือไม่ตรงกับใครบางคนนะคะ วันนี้เรามาดูในหัวข้อที่ว่า คนที่คุณชอบเขามองคุณเป็นคนยังไงในสายตาเขานะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเรามาดูกันเลย เขามองคุณเป็นคนโรแมนติกมากๆนะคะเพื่อนๆนะ ดูสิ แม่หมอมองว่าและ คือเขามองคุณดีนะคะเพื่อนๆสำหรับใครบางคนก็อาจจะมีการงานที่มั่นคง อาจจะมีแบบนะอาจจะมีธุรกิจมั่นคง อาจจะมีแบบอะไรหลายๆอย่างที่มันดีอยู่แล้ว แม่หมอมองว่าเขามองคุณค่อนข้างระมัดระวังตัวนะคะเพื่อนๆเนี่ยแม่หมอว่า เขาเห็นคุณนี่เขาอยากแต่จะเข้ามากอดมาจูบคือเขาอยากอยู่ใกล้ๆคุณนะหรือไม่สำหรับคนโสดเขาอาจจะมองคุณแบบคุณอยากมีครอบครัวก็ได้ คุณอยากแต่งงานนะคะเพื่อนๆนะหรือไม่เขาก็ค่อนข้างมองคุณว่าคุณระมัดระวังตัว คุณกลัวคนนินทา คุณกลัว คนครหานะคะเพื่อนๆนะเขามองคุณค่อนข้างระมัดระวังตัว อาจจะเป็นเพื่อนร่วมงาน อาจจะเป็นคนในที่ทำงาน หรือเจอกันเพราะงาน เจอกันเพราะอะไรหลายๆอย่างด้วยนะคะเพื่อนๆนะเนี่ยเขามองคุณค่อนข้างแบบ คุณกลัวคนแบบมองคุณไม่ดีนะคะเพื่อนๆคุณค่อนข้างวางตัวดีนะคุณเป็นคนที่แบบ วางตัวเหมาะสมดูสินะเขาอยากจะทำอะไรกับคุณคุณก็กลัวไปหมดนะคะเพื่อนๆอาจจะกลัวเนี่ย สำหรับใครบางคนที่ทำงานก็อาจจะกลัวเพื่อนร่วมงานหรือคนที่แบบใกล้เคียงแบบแอบมองแอบดูพฤติกรรม หรือมีใครแอบมองพฤติกรรมคุณอยู่ก็ได้นะคะเพื่อนๆนะ ตอนนี้เขามองคุณแบบ รู้สึกคุณแบบคุณกลัวไปหมด คุณไม่กล้าที่จะเปิดเผยเพราะกลัวอะไรหลายๆอย่างนะคะเพื่อนๆเนี่ยเขาเจอคุณเขาอยากจะแบบอยู่กับคุณ2 ต่อ 2แต่เขาก็ไม่กล้า แล้วเขามองว่าคุณไม่กล้าด้วยนะคะเพื่อนๆนะเขาอยากแต่งงานกับคุณอยากอยู่กับคุณ เนี่ยเขามองคุณแบบการงานมั่นคงมากๆนะคะเพื่อนๆเนี่ย หรือไม่บางคนเขาก็อาจจะมองคุณว่าคุณอาจจะมีครอบครัวแล้วมั้ง คุณอาจจะแต่งงานแล้วมั้ง เนี่ยมันมีไพ่ของคนที่แบบ อาจจะมีใครบางคนที่แบบมีครอบครัวอยู่แล้วไม่ชอบกันนะคะเพื่อนๆก็เลยกลัวแบบคนจะมองไม่ดีนะ อาจจะสำหรับใครบางคนก็อาจจะเป็นที่ทำงานก็ได้นะ หรือถ้าอยู่บ้านก็แบบละแวกบ้านหรือเปล่านะคะเพื่อนๆนะ เนี่ยมันจะเป็น เนี่ย Four of Wands นะ คนคนนี้เข้ามาค่อนข้างจะแบบมีฐานะดี มีการงานมั่นคง อาจจะเป็นคุณก็ได้นะคะเพื่อนๆเนาะ เขาอยากจะมอบความมั่นคงให้กับคุณน่ะ เขามองคุณดี แต่คุณแบบกลัวไปหมดนะคะเพื่อนๆ เนี่ย เขามองว่าคุณแบบใครอยู่ใกล้ก็แบบ ต้องตกหลุมรักคุณแน่ๆเลย คุณดูแบบ ดูอ่อนหวาน ดูจริงใจ ดูแบบมีเป็นมิตรให้กับทุกคน ดูมีความรักให้กับทุกคนนะ เนี่ยเขาตกหลุมรักคุณนะคะเพื่อนๆ เนี่ยถ้าเป็นคนโสดแม่หมอว่า จะได้แต่งงานแน่ๆเลย จะพบรักที่แบบนะ ค่อนข้างโรแมนติกนะคะเพื่อนๆ เนาะเขามองคุณว่าเป็นคนค่อนข้างโรแมนติกเนี่ย เขาอยากจะอยู่กับคุณเดินจับมือคุณอยู่กับคุณแค่2 ต่อ 2หรือเขามองคุณว่าแบบ คุณชอบเขามากก็ได้นะคะเพื่อนๆเนาะเขามองคุณแบบค่อนข้างหลงตัวเองอะ่ะ <laughs> เขามองว่าคุณชอบเขามากหรือแบบต่างคนต่างชอบกันนะคะเพื่อนๆนะ แต่ความรักนี้ Four of Wands The Lover แม่หมอว่ามันเป็นความรักที่เป็นแบบนะโรแมนติกแต่ค่อนข้างที่แบบ มันอาจจะมีใครที่แบบแอบชอบกันไหม มีคนของตัวเองอยู่ไหมนะคะเพื่อนๆนะ ต่างคนต่างมาชอบกันเนี่ย มันมองเขามองเขาก็ชอบคุณเหมือนกันนะเขาตกหลุมรักคุณ ดูสิ อยากอยู่กับคุณ2 ต่อ 2เนี่ย อยากเข้ามากอดมาจูบคุณ แต่ก็ไม่กล้าเนี่ย กลัวคุณจะมองคุณไม่ดี หรือคุณอาจจะกลัวก็ได้นะ อาจจะมีคนที่มีเจ้าของอยู่แล้ว มีครอบครัวอยู่แล้วมาชอบคุณก็ได้ แต่เขามองคุณแบบดีมากๆเลยนะคะเพื่อนๆนะ เนี่ยอยู่กับคุณแล้วแบบ อยากอยู่กับเธอเดินไปกับเธอแค่สองคน อยากมีเราแค่สองคน โรแมนติกมากๆ เนี่ย คุณค่อนข้างมีกำแพงนะคะเพื่อนๆ คุณไม่ให้เขาเข้าใกล้ง่ายๆนะ เนี่ยอาจจะมีใครบางคนที่แบบถ้าเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายแม่หมอว่าก็อาจจะมีลูกหรือคนในครอบครัวที่คอยกีดกันก็ได้นะคะเพื่อนๆนะ ถ้าเป็นคนโสดก็แบบ เข้าถึงยากมาก เขามองว่าคุณมีกำแพง หรือใครบางคนก็บล็อกกันไปแล้วนะคะเพื่อนๆเนาะเขาอยากเข้าถึงเนี่ยถึงจะยากแค่ไหนเขาก็ไม่ยอมปล่อยวางนะ เขาจะฝ่าด่านให้ได้สำหรับใครบางคนก็ต้องฝ่าด่านพ่อแม่ ฝ่าด่านลูก ฝ่าด่านครอบครัวก็ได้ หรือสำหรับคนที่มีครอบครัวอยู่แล้ว เขาก็มองว่า เขาต้องหาเวลามาหาคุณให้ได้นะคะเพื่อนๆนะ หรือไม่เขาอาจจะมองคุณแบบ นะ ค่อนข้างเข้าถึงยาก มีกำแพงนะ แต่เขาก็ไม่ลดละหรอก เขาจะต้องหาทางให้ได้นะคะเพื่อนๆ Five of Wands ใบนี้มันเป็นแบบนะ มีคนกีดกันคุณหรือเปล่านะคะเพื่อนๆแต่เขามองว่าแบบ คุณเข้าหายากอาจจะเป็นคนในครอบครัวคุณก็ได้หรือตัวคุณก็ได้นะ ยังไม่เปิดใจนะคะเพื่อนๆ เนี่ยอาจจะเป็นต่างชาติต่างภาษาหรือคนต่างวัยก็ได้นะคะเพื่อนๆหรือคนที่ค่อนข้างแบบทำงานเก่ง คนคนนี้แบบเอาจริงเอาจังมากๆนะคะเพื่อนๆถ้าเป็นคนโสดก็ ค่อนข้างเอาจริงมุ่งมั่นนะเขาเป็นคนที่แบบไม่พูดเล่นนะเนี่ยคนคนนี้เขาพูดเล่นไม่เป็นนะแม่หมอว่าเป็นถึงระดับ Emperor แล้วเป็นถึงอาจจะเป็นหัวหน้างานคุณหรือแบบ คนที่มีตำแหน่งใหญ่โตหรือเป็นต่างชาติต่างภาษาก็ได้หรือคนที่แบบมีอำนาจมากๆนะคะเพื่อนๆนะถ้าไม่ใช่คนที่แบบมีอำนาจหรือเป็นหัวหน้างานหรือเจ้าของกิจการแม่หมอว่าก็เป็นคนที่แบบ นะ ค่อนข้างแบบจริงจังนะคะเพื่อนๆนะค่อนข้างจริงจังเนี่ยทำอะไรทำจริงไม่พูดเล่น บอกว่ารักก็รักบอกว่าจะเอาก็จะเอานะคะเพื่อนๆแต่แม่หมอว่าดูสิ ค่อนข้างแบบมีฐานะมีอายุเยอะแล้วแม่หมอว่าก็น่าจะ คือคนคนนี้เขาชอบวางแผนนะ เนี่ยจะเข้าหาใครก็แบบวางแผนจริงจังเอาจริงนะ เนี่ยตอนนี้ก็อาจจะนิ่งเงียบกันไปแต่เขาก็รอดูท่าทีของคุณอยู่นะ Five of Wands ขยาย Emperor โอ้คนคนนี้แสดงว่า ทำงานเก่งงานเขาเยอะงานเขายุ่งนะอาจจะเป็นคุณก็ได้นะที่จะต้องติดต่อประสานงานเยอะๆหรือเขาก็ได้ อาจจะมีลูกน้องเยอะๆหรือมีคนในองค์กรเยอะๆที่จะต้องควบคุมนะ เขาจะทำอะไรก็ต้องแบบ ก็ต้องมีมาดนะดูสินะแต่เขาจริงจังนะคะเพื่อนๆนะอาจจะมีคนที่มีครอบครัวอยู่แล้วมาชอบนะมาชอบกัน นะ คนที่คุณชอบเขามองคุณว่าเป็นคนยังไงอีกนะคะเพื่อนๆโอ้โห Two of Wands Four of Wands ขยาย Two of Wands นะคะแสดงว่าเขามองคุณ ค่อนข้างทำงานเก่งนะคุณอาจจะแบบนะมีงานหลากหลายมีงานอะไรให้คุณทำเยอะนะคุณเป็นคนเก่งคุณเป็นคนฉลาดเขามองคุณดีนะหรือไม่เขาก็อาจจะมองว่าแบบ เนี่ยอาจจะเป็นคนต่างชาติต่างภาษาหรือคนที่เพิ่งคุยกันคนที่เพิ่งคบกันก็ได้นะคะเพื่อนๆเนาะเรามาพบมาเจอแต่เรามาดูสิ่งที่เขามองคุณนะคะเขามองคุณว่าเขาค่อนข้างมองคุณเป็นคนทำงานเก่งนะคะเพื่อนๆเนี่ยเขาก็มองคุณว่าคุณแบบ ไม่ได้มีเขาคนเดียวแน่ๆเลย คนเข้าหาคุณเยอะแน่ๆเลยนะคะเพื่อนๆเนาะคุณค่อนข้างแบบโปรไฟล์ดีก็ได้สำหรับใครบางคนนะคะเพื่อนๆเนาะนี่อาจจะเป็น ต่างชาติต่างภาษาก็ได้นะหรืออาจจะเป็นคนที่แบบ เนี่ยที่จะต้องติดต่อกับคนทางไกลหรือทำงานอะไรที่จะต้องมีการติดต่อสื่อสารหรือเดินทางนะคุณสองคนอาจจะห่างกันนะเนี่ยเขามองคุณว่าแบบ นะ คุณรอเขาแน่เลย คุณแบบรอมาพบมาเจอ คือมันเหมือนมีไพ่รอนะคะเพื่อนๆ แล้วเขามองคุณแบบ Two of Wands เขาค่อนข้างมองคุณว่าทำงานเก่ง คุณสวยดูสิ คุณค่อนข้างทำงานเก่งนะ ค่อนข้างลึกลับด้วย อาจจะมองคุณว่า คุณไม่ได้คบกับใครคนเดียวแน่ๆเลย อาจจะเป็นแบบมีคนของตัวเองอยู่แล้วอะไรประมาณเนี้ย The Lover ขยาย Three of Cups นะคะเพื่อนๆเนี่ย เขาคุยกับคุณแล้วก็มีความสุขดูสิเพื่อนๆนะ อยากจะไปแบบอยากนัดคุณไปปาร์ตี้ อยากชวนคุณไปกินไปดื่มไปเที่ยวนะคะเพื่อนๆว่าคุณจะไปกับเขาไหมเนี่ย แม่หมอมองว่าเขาอยู่กับคุณแล้วแบบมันสนุกสนานนะคะเพื่อนๆสำหรับใครบางคนก็แบบ เนาะอาจจะเป็นเพื่อนกันหรือเปล่าเนี่ยไม่ชอบกันนะคะเพื่อนๆนะเนี่ยแต่แม่หมอว่าเขามองคุณค่อนข้างดีนะ คุณเป็นคนพูดและมีเสน่ห์เขาชอบมากๆนะคะเพื่อนๆที่เป็นคำพูดนะ เนี่ยเขาชอบเขาอยู่กับคุณแล้วแบบ มันรู้สึกเป็นตัวของตัวเอง มันรู้สึกแบบ มันเข้ากันได้ มันแบบเป็นกันเองนะคะเพื่อนๆนะ เนี่ยเป็นไปได้เขาอยากจะนัดคุณไปปาร์ตี้ไปกินข้าวไปเจอกันไปแบบเฮฮาปาร์ตี้นะ เนี่ยเขามองคุณค่อนข้างแบบอาจจะมองคุณค่อนข้างสนุกสนานเฮฮาปาร์ตี้ก็ได้นะ คุณเป็นแบบกันเองนะ คุณเป็นคนคุยดีคุยสนุกนะคะเพื่อนๆนะ เนี่ยแม่หมอมองว่ามันมีรักซ้อนแน่ๆเลยนะคะเพื่อนๆ แต่วันนี้เรามามองคนที่คุณชอบนะ เนี่ย แต่เขามองคุณดีนะ คุณค่อนข้าง friendly นะ คุณค่อนข้างเป็นมิตรกับทุกคนนะคะเพื่อนๆนะคุณเข้าได้กับทุกคนดูสิ อาจจะเป็นใครบางคนที่แบบนะ ไปกับเพื่อนเขาก็ได้ หรือสำหรับใครบางคนก็อยากจะนัดเจอนัดเลี้ยงนะคะ เพื่อนๆ อยากจะไปแบบปาร์ตี้กับคุณนะ หรือไม่เขาก็มองคุณค่อนข้างดูสิ เป็นมิตรอ่ะ เขามองคุณดีมากๆ The Lover ขยาย Three of Cups แสดงว่าเขาชอบคุณมากๆนะ แบบ โอ้โห ชอบมากๆ คนที่คุณชอบเขามองคุณเป็นคนยังไงในสายตาเขา Eight of Wands อุ้ยเขาค่อนข้างมองคุณดีนะคะเพื่อนๆนะเขาอยากเริ่มต้นกับคุณนะ สำหรับใครบางคนที่ Five of Wands ขยาย Eight of Wands แสดงว่าเขามองคุณค่อนข้างสดใสร่าเริงมีความสุขคุณเป็นตัวของตัวเองนะคะเนี่ยไม่ใช่ว่าใครจะเข้าถึงคุณตุกง่ายๆนะแม่หมอมองว่าแบบ คือภายนอกคุณดูหลั่นล้าคุณดูสดใสนะคะเพื่อนๆแต่พอคนจะเข้าหาคนจะเข้าถึงคือยากมากดูสิ เนาะเขาอยากแบบ อยากติดต่อคุณมาสำหรับคนที่บล็อกกันหรือไม่ได้เจอกันนะคะเพื่อนๆเนาะ เนี่ย Five of Wands ขยาย Eight of Wands แม่หมอมองว่าคุณสองคนอาจจะแบบ เจอกันแล้วแบบปิ๊งเลยนะคะเพื่อนๆมันเป็นรักแรกพบนะเขาไม่เคยเจอแบบนี้นะคะเพื่อนๆโอ้โห นะเขามองคุณแบบ อยากเริ่มต้นกับคุณอยากติดต่อคุณมาอยากพูดอยากคุยแบบ มันเป็นความอยากนะคะเพื่อนๆเหมือนเด็กอยากได้ของเลยนะคะเพื่อนๆเนาะมันเป็น Eight of Wands ใบนี้มันเป็นหนึ่งไม้เท้านะเขาค่อนข้างมองคุณแบบดีเขาค่อนข้างคุณมีเสน่ห์คุณสดใสคุณเป็นตัวของตัวเองนะคะเพื่อนๆนะ เนี่ยคุณค่อนข้าง friendly นะ แต่เวลาเขาจะเข้าหาคุณแบบมีกำแพงอ่ะคุณไม่ให้เขาเข้าหานะคะเพื่อนๆนะ ดูเหมือนจะง่ายแต่ก็ยากนะคะเพื่อนๆโห สุดยอดเลยอะนะเขาชอบคุณมากๆอยู่กับคุณแล้วมันสดใสนะ Three of Cups ขยาย Eight of Wands แสดงว่าคุณคุยสนุกคุณเฮฮาคุณ โอ้โหเหมือนรักแรกพบเหมือนได้เจอแบบไม้งามนะคะเพื่อนๆ <laughs> เขาชอบคุณมากๆเลยดูดิอยู่กับคุณแล้วแบบ คุณแบบเฮฮาปาร์ตี้คุณแบบนะหลั่นล้ามากๆเลยคุณแบบ มีความสุขได้ด้วยตัวเองนะคะเพื่อนๆนะคุณอาจจะแบบนะสำหรับใครบางคนที่เป็นโสดแม่หมอว่าเขาชอบคุณมากๆนะเขาอยากแบบได้คุณเป็นแฟนจริงๆนะเนี่ยเขาจะเอาจริงนะคะเพื่อนๆเนี่ยโอ้โห The Emperor ขยาย The Sun โอ้โห เป็นรักต่างวัยจริงๆด้วยนะคะเพื่อนๆ ดูสิ นะ คนหนึ่งก็นิ่ง คนหนึ่งก็แบบ สดใสนะ คุณเป็นแบบ เขามองคุณค่อนข้าง ดี เขามองคุณค่อนข้างแบบ คุณสดใส คุณสนุกสนาน คุณร่าเริงนะ บางทีเนี่ยสำหรับคนที่เป็นผู้ใหญ่มากๆ หรือคนที่ต้องทำงานเคร่งเครียดมากๆเนาะ พอเขามาอยู่กับคุณแล้วแบบ เบิกบานเหมือนดอกทานตะวันยามเช้าดูสิเพื่อนๆ แสดงว่าแบบ ชอบคุณมากๆ ไม่ว่าคำพูด คือแบบเขามองคุณเป็นแบบไร้เดียงสาพูดเก่งสดใสนะคะเพื่อนๆ คือสำหรับใครบางคนก็ นะห่างกันมากๆเลย อาจจะเป็นรักทางไกล คุณและเขาก็มีสำหรับใครบางคนก็แบบ การงานดีมากๆสำหรับใครบางคนก็แบบมีชื่อเสียงในสายงานของตัวเองนะมีโลกของตัวเองที่แบบใครๆก็รู้จักนะคะเพื่อนๆนะเนี่ยเขาอาจจะเป็นคนมีชื่อเสียงหรือคุณก็ได้นะแบบใครๆก็ต้องรู้จักคุณ รู้จักเขาถ้าพูดถึงนะคะเพื่อนๆแต่เรามามองคนที่คุณชอบเขามองคุณเป็นคนยังไงโอ้โหเขามองคุณดีมากนะคะเพื่อนๆนะ เนี่ยเป็นรักต่างวัยด้วยสำหรับใครบางคนอาจจะเป็นต่างชาติต่างภาษาหรือคนที่มีฐานะดีๆอาจจะเป็นเจ้านายคุณก็ได้นะ หรือถ้าเป็นบ้านเราก็แบบนะค่อนข้างมีอายุค่อนข้างแบบ นะมีตำแหน่งหรือถ้าไม่ใช่มีตำแหน่งแม่หมอว่าคนคนนี้ค่อนข้างแบบ จริงจังมากๆนะคะเพื่อนๆเป็นคนนิ่งๆนะอาจจะเป็นคนที่แบบ พอมาเจอคุณดูสิ <laughs> เขาอึ้งเลยนะคะเพื่อนๆเขาชอบคุณมากๆนะ ดูสิ Emperor ขยาย The Sun แสดงว่ามันมีความต่างกันมากๆนะแต่ก็แบบ คุณไม่แคร์คุณไม่สนคุณหลั่นล้าคุณแบบ คุณเข้าได้กับทุกคนนะคะเพื่อนๆดูสิ Eight of Wands ขยาย The Sun แสดงว่าเขามองคุณแบบ โอ้โหคุณเป็นคนที่แบบสดใสได้ทุกเวลานะคะเพื่อนๆถ้าเจอคุณนี่ต้องมีความร่าเริงต้องแบบคุยสนุกนะคะเพื่อนๆโหคุณแบบคุยสนุกมากๆนะคะเพื่อนๆคนคนนี้เขาชอบเพื่อนๆมากๆนะ โอ้โหแม่หมอแบบ ไพ่แบบไพ่ดีมากนะคะเพื่อนๆ คนที่คุณชอบเขามองคุณเป็นคนยังไงขอไพ่สรุปหนึ่งใบค่ะ โอ้ my god เนี่ยอาจจะเป็นรักต่างวัยรักต่างฐานะหรือต่างอะไรกันหลายๆอย่างด้วยนะคะเพื่อนๆดูสินะเขาค่อนข้างแบบจริงจังมั่นคงนะคนเนี้ย <laughs> คุณสองคนอาจจะห่างอาจจะนิ่งกันไปก็ได้นะคะเพื่อนๆนะคนคนนี้เขาอยากจะแบบ คือถ้าเป็นคนโสดนะแม่หมอว่าถ้าเป็นพ่อม่ายหรือคนโสดแม่หมอว่าคุณคบได้นะคนเนี้ยแต่แม่หมอว่าเขาค่อนข้าง มีฐานะค่อนข้างมั่นคงในอะไรหลายๆอย่างอาจจะเป็นคนที่มีครอบครัวอยู่แล้วนะแต่ถ้าถามถึงความมั่นคงความจริงใจความ แบบก็คนนี้เลยนะคะเพื่อนๆแต่อาจจะแบบ มีคนที่มีครอบครัวมาชอบกันอยู่แล้วนะคะเพื่อนๆแต่ถ้าเป็นคนโสดหรือเป็นพ่อม่ายคบได้นะคะเพื่อนๆคนนี้เขาแบบจริงใจมากๆนะคะเพื่อนๆข้างนอกเขาจะดูแบบ ดูแข็งๆดูทื่อๆดูแบบไม่โรแมนติกนะแต่แบบพร้อมมอบความจริงใจพร้อมมอบ คือพร้อม support คุณได้นะคะเพื่อนๆนะเขาก็มองเพื่อนๆแบบดีมากๆเลยเขามองเพื่อนๆแบบ อาจจะมองเพื่อนๆเป็นคนนิ่งๆก็ได้เพื่อนๆแบบตอนนี้เพื่อนๆห่างกันก็ได้นะแต่คนคนนี้เขาแบบ จะกลับมาแน่นอนนะแต่ตอนนี้อาจจะแบบ ต้องดูแลต้องควบคุมอะไรหลายๆอย่าง ต้องรับผิดชอบอะไรหลายๆอย่างนะคะเพื่อนๆเนี่ยเขาก็ยังมีคุณนะถ้าถามถึงความมั่นคงนะ โอ้โหอยากจะเข้ามา support อยากจะเข้ามาจริงจังกับคุณนะคะเพื่อนๆนะถ้าเป็นคนโสดหรือพ่อม่ายแม่หมอว่าคนนี้คบได้นะ เนี่ยแต่ถ้าคือมันดูมั่นคงมากๆเลยแม่หมอว่าเขาอาจจะมีครอบครัวอยู่แล้วมาชอบกันนะคะเพื่อนๆแต่วันนี้เรามามองคนที่คุณชอบเขามองคุณเป็นคนยังไงในสายตาเขานะ เขาก็มองคุณเป็นคนจริงจังคุณเป็นคนดีคุณเป็นคนแบบ friendly มากๆนะคะเพื่อนๆนะ ค่ะสำหรับวันนี้แม่หมอก็ขอจบการอ่านไพ่แต่เพียงเท่านี้นะคะเพื่อนๆฝากกดไลค์กดติดตามให้แม่หมอด้วยนะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ